อ๋อ ถนนเส้นข้าวปุ้นท่านผู้ชมเหมย ถนนเมืองไทยสุดยอดจริงๆอยากได้แบบนี้เด้ท่านผู้ชมเหมย สิเฮ็ดจังได้จังสิได้ถนนคือเมืองไทย ว้าวว้าวว้าว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกลับมากับบ่าวโบอีกแล้วท่านผู้ชมเหมย
อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวทองนะฮะ
มื้อนี้ก็วันที่สองเดือนพฤศจิกาบ่
วันที่สอง ต้นเดือนแม่นว่า
ต้นเดือนท่านผู้ชมเหมย
จังหวะเด้อ
ก็สิออกไปต่างจังหวัดอีกแล้วท่านผู้ชมเหมย จุดหมายปลายทางก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นแหละทางอุดรมาจ้ะ
วันนี้เราจะไปทางโคราชศรีสะเกษก่อน
อ๋อไปโคราชศรีสะเกษก่อน
ไปคนละฟากฝั่งก่อน
นี่แหละท่านผู้ชมเหมย มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะท่านผู้ชม
พรุ่งนี้เราค่อยไปอุดรกัน
อ่า
หนองคาย
ตอนนี้ก็สิบโมงห้าสิบเอ็ดนาทีท่านผู้ชมเลย
โอ
กำลังจะเริ่มเดินทาง
้
จุดหมายปลายทางกับผู้และท่านผู้ชมเลยอยู่ต่างจังหวัดคือเก่าไปหลายวันหลายคืนเลยท่านผู้ชมเลย เห็นถนนหนทางก็มาอัปเดตมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้ำจักหน่อยท่านผู้ชมเลย
อืม
สุดยอดจริงๆถนนเมืองไทยอยากได้เด้อยากได้เด้
อืม
เดี๋ยวบ่ท่องกับซีรีวิวบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมเพราะว่าถนนหนทางมันดีซะเหลือเกินมองใดก็อยากถ่าย
โอ้โห ดีซะเหลือเกิน
แมน ป้าโททานเลยท่านผู้ชมเลยบรรยากาศ สดชื่นแจ่มใสท่านผู้ชมสวยงามซะเหลือเกินถนนหนทางลอยฟ้า ปุ่นนะท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้คือเป็นทางรถไฟกันอาจารย์
อันนี้คือรถไฟ แอร์พอร์ตลิงก์นะมาจากพญาไทไปสนามบินสุวร้รณภูมิ
โอ ป๊าดโต
อ่ะ ด้านล่างก็จะเป็นถนนนะฮะถนนเอ่อทางด่วนมอเตอร์เวย์ระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดข้างล่างนะ
อ่า
ข้างล่างนี้เห็นไหมจะเชื่อมต่อมาตรงเนี้ย
ด้านล่างนี่ใช่ไหม
เชื่อมต่อมาจากหมายเลขเจ็ดที่มาจากชลบุรีแหลมฉบังนะฮะ
โอ
ฉะเชิงเทรานะพัทยาบางแสนนะฮะมาจากนู่นแหละ
้
บ้านฉางระยองเนี่ยเชื่อมต่อตรงนี้
อ่า
ด้านล่างนี่จะเป็นหมายเลขเจ็ด
อ่า
ด้านล่างนะ เข้าไปพระรามเก้ากรุงเทพหมายเลขเจ็ดระหว่างเมืองไปทางภาคตะวันออ้กนี่เชื่อมต่อมาเชื่อมต่อกับหมายเลขเก้า
หมายเลขเจ็ดอ่ะ โอ โอ
นี่นี่เชื่อมต่อปุ๊บเราไปวังน้อย
้
ออกนครนายก ไปกันไป
สุดยอดถนนเมืองไทยอยากได้เด้ท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
ได้แต่ แนมได้แต่เบิ่งนะท่านผู้ชมเอ้ยเฮ็ดจังใดได้
เอา แต่แต่เบิ้งเลยเอ้ย
อ่า มืดฝามืดฝนท่านผู้ชมเอ้ยฝนก็ มืดเข้ามาจะตกอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย สิมารีวิวบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชม เห็นก็อดบ่ได้อยากถ่ายอยาก
อืม
รีวิวท่านผู้ชมเลย ความสะอาดความสวยงามความอลังการ ของถนนหนทาง เป็นอีพ่ออีแม่ของถนนตัวนี้ท่านผู้ชมเลยมันสุดยอดมันอลังการจริงๆคุณนะ โอ้โห
โอ้
ขนาดวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมอย่างขนาดนี้รถรางก็ยังหลาย พอยามค่ำๆแลงๆเนี่ยแห้งสิหลายกว่านี้เนี่ยท่านผู้ชม
หลายบ่หลายบ่
อ่าหลาย บนถนนก็ทาสีพร้อม
โอ้
สวยงาม ผู้ป่ายต้องเป็นลายแท่นี้เนาะป่ายมันเนาะ
สะดุดหูสะดุดตาพร้อมเลยป่ะ
ลายแห้ง เออ สะดุดหูสะดุดตาท่านผู้ชมเลย
คือโดดเด่นนะฮะงามแบบว่าแบบว่ามันมันมีคุณค่านะ
เออ แม่น
แค่ป้ายซื่อๆมีคุณค่ามีมูลค่านะเราเห็นน่ะสมราคา
อ่า สมราคาอีหลีเหรอ
บ่แม่นป้ายทาสีแล้วก็เขียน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 นะเอ๊ะเบิ่งนี่บ่ฮ้อง
เออ
โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยป้าย
แม่น
สะท้อนแสงยามกลางคืน
แบบมันสะท้อนเนาะ
อ๋อพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยนะฮะ
คุณน่ะ
คือจั่งเราหลุดเข้ามาในโลกอีกใบใบหนึ่งเด้
แม่น
โอ
เหมือนกับไปอยู่อีกอีกโลกหนึ่ง
้ โอ้พี่น้องเอ้ย
โถท่านผู้ชมสวยงามมาก ป้ายก็หลายหลายทำไมมันลายกระเดียกกระดอแท้ว่า
อืม
คุณน่ะ โดดเด่นมากท่านผู้ชม แต่ว่ามันสิย้อนแสงในจักหน่อยเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสิมืดๆคุณน่ะอู้สะออนในถนนทาสีนี่แหละสวยงาม
โอ้
หลายสี
โอ้
สีสัน คุณน่ะท่านผู้ชมเอ้ย
สีสันสะดุดหูสะดุดตา
สะดุดหูสะดุดตา คุณน่ะท่านผู้ชมเอ้ย อา ปฏิโทปฏิทัง ปวด ด่านเก็บเงินก็หลายหลายมองนี่ คุณนะ อา
อืม
ยาวไปยาวไปท่านผู้ชมมือนี่
อืม ข้างหน้าก็เป็นรถไฟฟ้าอีกแล้ว
นี่ อ่าข้างหน้าก็เป็นรถไฟฟ้า สายสีม่วงป่ะ
เอ๊บ่แม่นสายสีเหลืองมัน มันเป็นรถไฟฟ้าสายใหม่แต่มันเปิดใช้บริการนะ
โอ้กำลังกำลังก่อสร้างแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เปิด
แม่น นะถัดไปเป็นสายสีชมพู
อ๋อ
นะฮะรามอินทราถัดจากนี้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ทำไมมันหลายแห้งเนาะเว้าเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันอาจารย์
หลายประเทศไทย
สิเฮ็ดฮอตไปไสวะสิเฮ็ดฮอตไปไส
ความสะดวกสบาย
เออ มันโอ้พิลึกขนาด
อ๋อ
หลายแฮงว่าเรื่องรถไฟฟ้าไปทางใดก็มีไปทางใดก็สะดวกไปทางใดก็สบาย
อื้อฮือ
บ่สิว่ารถไฟฟ้า ลอยฟ้าบ่ว่ารถไฟใต้ดินบ่ว่ารถนี่แหละรถยนต์รถธรรมดา
อืม อืม
ไปทางใดก็สะดวกสบายจักหน่อยก็สิว่ารถไฟความเร็วสูงอีกปู๊
ว่าซะ
เออแฮ่งสิคักแหล้ว
แม่นสิคักหน่อยเนาะ
แฮ่งสิสะดวกสบายแหล้วต่อไปนี่
โอ
เอ้อ นี่แหละ ล้ำหน้าของเขมรน่ะ ร้อยปีกว่าสินำทัน
โอ
นำบ่ทันด้อก
บ่ทันดอกอ้าย
เออถ้าว่าเขมรมีแบบนี้ห้วยประเทศไทย บอกคำเดียวเลยว่าบินเอาแล้วบาทนี่
โอ้
เออ เอาท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวก็สิ อ่ารีวิวบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมเพราะว่า มองได้ก็อยากถ่ายมองได้ก็
โอ
อยากรีวิวท่านผู้ชม
้
ไปชมเบิ่งต่อท่านผู้ชมเอ้ย โอ้นะป๊าดโถ่ โอ้ถนนนี่ก็ดีขนาด
ถนนทาสีใหม่ได้บ่าวทองเนี่ย
ลาด เออ เออลาดยางนี่ก็ทาสีพร้อม
อ่า ราดยางอย่างดีนะฮะถนนเส้นนี้ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะเป็นทางด่วนระหว่างเมือง
อ่า
กาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานคร
อ่า
เชื่อมต่อไปป้ายชัดเจนบ่าวทอง นี่คือป้ายนะมีมูลค่านี่
อู้ เออชัดเจนชัดแจ๋วเลย
อื้อหือแค่ป้ายก็กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ยสิเอาอิหยังมาสู้กับประเทศไท
แม่น บ่ต้องเอาอิหยังเอาแค่ป้ายก็
ย
กินขาดแล้ว
เขมรบอยบอกว่า <laughs> ประเทศเขมรจะแซงหน้าไทยภายในสิบปีว่าซั่นโอ้โห
ภายในสิบปีบ่
เอาหยังมาแซงได้
กว่าฮอดสิบปีประเทศไทยอันไปฮอดไสต่อไสแล้ว
เอาหยังมาแซงก่อน
เออ
นะ เอาหยังมาแซงก่อน
เอาหยังมาแซง
นะฮะเรื่องความมีระเบียบประเทศไทยก็ถือว่าล้ำหน้าและก็แซง
ล้ำหน้าความสะอาด
หลายๆประเทศนะ
แม่น
ถ้าอยากแซงไทยนะ ต้องย้อนไปอีกสามสิบปีเด้เพราะก่อนที่ประเทศไทยจะปลูกฝังนะฮะในเรื่องราวของความ
แม่น
อ่าเสียสละนะฮะความรับผิดชอบนะฮะระเบียบของคนไทย
อ่า
ย้อนไปสามสิบปีเลยบ่าวทองบ้านเมืองสะอาดกว่าที่เฮ็ดได้นะบ่าวทองนะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าอยากแซงหน้าไทยนะแซงตรงนี้ให้ได้ก่อน
แม่น
นะฮะบ่าวทองเบื้องนี้ด้านหน้าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสายสีชมพู
สายสีชมพูอีกแล้ว
อ่ารามอินทรานี่บ่าวทองนี้
โอ
ตรงนี้เป็นรามอินท้ราเนี่ย
แต่ว่าเสียดายบ่เห็นรถไฟมันมาเนาะ
เสียดายยังโอ้เดี๋ยวกลับมาไอ้จะถาเบิ้ง
เพราะว่าเรามาช่วงบ่ทันช่วงที่มันมาเนาะ
เดี๋ยวก็แล่นมานี่จะฟ้าวเห็นบ่เห็น้บ่
โอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะช่วงนี้จะเป็นช่วงอ่าแฟชั่นไอแลนด์นะ
แฟชั่นไอแลนด์
อ่า
โอ้
นี่คือทางรถไฟนะตั้งที่เข้ามานี่มีสามเส้นเลยได้
เออ
ทางรถทางยกระดับนี่ทางยกระดับทางรถไฟนี่
สามเส้น
สามเส้นเลยได้
เออ
โอ้โห
เฉพาะรถไฟฟ้าเนาะ
เฉพาะรถไฟฟ้า
เออสามเส้น แล้วก็ทางรถยนต์หูหลายเนาะ
ตรงนี้
ปีลึก มาฮอดจุดนี้ก็งามท่านผู้ชมเอ้ยงามเหมือนเดิมคือเก่า
งามอีกแล้วงามอีกแล้วงามถนนหนทางของประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ
อ่า เห็นแล้วก็สะออนอยากได้อีหลีเด้
อยากได้อีหลีอยากได้ออลอนะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยนะนี่คือความตื่นเต้นนะฮะระหว่างการเดินทางนะฮะ
แม่น แม่น
ท่านใดที่ชอบการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวบวกกับบ่าวทองพากันเดินทางออกจากกรุงเทพเมืองไทยนะฮะ
อ่า
จะออกสู่ต่างจังหวัดนะฮะไปทางอีสานใต้ก่อนมื้อนี้ครับพี่น้องครับจะจากอีสานใต้แล้วเราจะไปทางภาคตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือของประเทศไทยนะ
อ๋อ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะฮะคือหนองคายนะนี่คือจุดตัดนะจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะไปทางพระรามเก้าเอกมัยดาวคะนองแจ้งวัฒนะผมได้บ่าวทอง
อ่า โอ
ไปทางฟรีได้
้
นะเห็นบ่
โอ้ไปทางใดก็ได้ไปทางใดก็ทะลุเนาะประเทศไทยเมืองไทยเออ
ไปทางไหนก็ทะลุกันได้เบิดนะฮะประเทศไทยถนนนะบ่าวทอง้
ถนนหนทางนี่โอ ย
ยากกันบอกอีกแล้วทองจะบอกก่อน
ไปทางใดก็ได้
อืม
ข่อยงึดหลาย
เงินอีกแล้ว
งึดเรื่องการก่อสร้างถนนหนทางไปทางใดก็ทะลุกัน
เงินอีกแล้ว
เอาก็งึดอีหลีตัว
เอาเอาเอาจังสิอ้ายเงินเงินนี่เนาะกับอีสานนี่อันเดียวกันบ่
หวยมัน
หืม
งึดนี่ก็คือว่างึดเด้เฮ็ดได้จั่งใด
อ่าเขาเก่งนะ
คันว่าอิจฉาก็โอ้ยก็อยากได้เด้สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิจั่งสิได้คือของเพิ่น
จังซี่ได้อ้ายเงิดนี่ว่าเขาเฮ็ดได้จังไดนี่มันเป็นการสบประมาทเขาเด้
อา แม่นบ่
บางคนว่าเพราะว่ามันตีความหมายแบบนั้นในส่วนความหมายของเราคิดว่าเอ้ยสุดยอดขนาดนี้คนไทยเก่ง
อ๋อ เก่ง
คนไทยเฮ็ดได้จังไดคือเขาเก่งอะนะเพราะว่ามันเหนือมันเหนือมันเหนือความสามารถเราเขาก็เลยว่าเงิดคนไทยเฮ็ดได้จังไดเขาเก่งจังซี่นะพี่น้องครับประมาณนั้นเด้
เออเฮ็ดได้จั่งใด แม่น อา แม่น
สิสื่อสารประมาณนั้นเด้บ่าวทอง
อา
เพราะว่ามีคลิปวิดีโอนึงที่บ่าวบ่บอกจังซี่และมีคนไทยเพิ่นมาว่าเอ้าเจ้าคือดูถูกคนไทยแท้ว่าซั่น้
โอ
อ่ะ
เอาว่าจั่งซี้ก็
อ่ะ
กลายกลายเป็นว่าดูถูกบ่โอ้มัน
แม่นี่ว่าคนมาคอมเมนต์เพิ่นว่าเอ้าเจ้าคิดว่าคนไทยเฮ็ดได้จังไดนี่คือว่าเจ้าไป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 ด้อยค่าเขาจังซี่นะอ้าย้
โอ สำหรับสำหรับข้อยนี่ข้อยว่าเขาเก่งแนวแนวสิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้หั้นนะเขาเจ้าเฮ็ดได้หั้นนะก่อมันน่ะ
ก็
คิดความคิดความอ่าสร้างขึ้นมาหั้นนะ
สุดยอด อืมความสามารถความเก่งความจินตนาการการออกแบบไว้หลายอย่างเนาะอ้ายเนาะ
ความสามารถแม่น อาๆๆ
โอ้อันนี้นี่นี่นี่เสด็จในดวงใจนะฮะ
อา
ขอน้อมเสด็จสู่สวรรคาลัยครับพี่น้องครับโอ้ข้างหน้าก็เป็นแยกจุดจัดนะฮะออกไปลำลูกกา
แม่นติ
แม่นอ้าย
ป๊าโธ่
เอาสิไปล่ากันทางอ่าด้านขึ้นกันแล้วกันเนาะ
แม่นมันสิยาวสิยืด
จากจุดนี้มองเห็นไปไกลๆบ่อทองเห็นอีหยังบ
อา
่
โอ้เห็นอ่าทางเด้ทางแบบตัวนี้เป็นอ่าถนนที่เขากลับเขาเจ้ากลับรถบ่
แม่นเป็นทางกลับรถนะเป็นทางยกระดับนะคนไทยจะเรียกว่าเกือกม้า
โอ้ย อา
นะบ่าวทองเนาะ
เนี่ยขนาดทางกลับรถนี่นะยังหรูหราอลังการยังยกขึ้นระดับยกลอยฟ้าเลยเดะ
จังได เอ้า เอาบ่ยกจังได๋ข้างล่างก็เป็นถนนอ้ายบ่ยกก็สิต่ำกันตลอดน่ะ
อะ เออก็ยังว่าอยู่ปกติเขาสิทางกลับรถสิกลับอยู่ข้างล่างแต่ว่าอันนี้
โอ้แบบนั้น
มันกว้างมันใหญ่รถมันหลายเขาเจ้าก็เลยยกแม่นบ่
แบบนั้น
โอ
ห้วยเว้าแล้วบ่าวลาวนี่งึดถนนเมืองไทยตัวเนี่ย
้ เอาก็งึดงึดอีหลีก็ยังวะสิบ่ให้งึดจั่งใดนี่ขนาดทางใหญ่ทางกว้างททางอันนี้ก็ยังบ่พอกันใช้นะรถความมาหลาย
อื
ทางยิ่งหลายรถยิ่งหลาย
ม โอ้ว่าซั่น
แม่น
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บ่าวทองเห็นบ่
ออนซอน
ออนซ่อนหลายพี่น้องออนซ่อนหลายนี่แหละคือประเทศไทย
เออ ได้แต่ออนซอนนี่แหละจักสิเฮ็ดจั่งใด
ได้แต่ออนซอนบ่าวทองว่าและข้างหน้าของพวกเราเนี่ยจะเป็นเนี่ยด่านเก็บเงินบ่าวทอง้
อืม โอ ด่านเก็บเงิน
ธัญบุรีสองอันนี้คือด่านธัญญะนะฮะเป็นที่รู้จักของใครๆหลายคนนะนี่ช่วงปีใหม่เทศกาลสำคัญสำคัญจะมีการวิ่งฟรี
ธัญบุรี โอ้ โอ้
และทาสีด้านล่างบ่าวทองเห็นบ่
สวยงาม
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะสวยงามเตือนใจอีกแล้ว
ป๊า ด แต่ว่าทาสีบ่แม่นสิทาหม้องเดียวเดะหลายจุดหลายหม้องเขาเจ้าทา
ทักง้องมองท่าท่าน
เออหลายเดะหลายหม้องเดะ ตามที่ผ่านมานี่ แต่ละด่านนี่มีหม้องทาสีให้สวยงาม
โอ้ว่าสั้น
เออ
ว่าสั้นว่าสั้นพี่น้องเอ๋ยนะบ่าวทองแล้วก็ถือว่าเก็บภาพนะครับบรรยากาศของถนน
แม่น แม่นนี่หม้องนี้ก็ทาอีก
ท่าอีกแล้ว
ทาอีกแล้วทางผู้ชมเอ้ย
โอ้ท่านผู้ชมเอ๋ยท่าตั้งแต่สีหน่อยเนาะ
สวยงามสวยงาม นี่หม้องนี้แฮ่งมีสีเหลืองนำตัว
สีเหลืองนำ
สีเหลืองสีแดงสีขาว ผสมผสาน
อืม
สวยงามมาก
นะ
ท่านผู้ชมโอ้ด่านรัฐบุรีบ่
ธัญบุรี
ธัญบุรีโอ
แหม
้
อันนี้คือด่านเก็บเงินนะท่านผู้ชมครับนะฮะบ้านเราก็จะมีด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแต่นี่คือด่านเก็บเงินด่านเก็บเงินทางด่วนประเทศไทยกับพ่อเสียแล้วทางด่วนแบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะอย่างดี
อ่า โอ้ยมัน เออมันสะดวกสบายขนาดนี้เนาะ
สะดวกสบายประหยัดเวลานะฮะ
เออ
ว้าว
ป๊าดโธ่
เป็นไงเป็นไง
สุดยอด
สุดยอดอีกแล้ว
เออ สวยงามบรรยากาศก็ดีท่านผู้ชมเอ้ย
สุดยอดสวยงามบรรยากาศก็ดีบ่าวทองเราว่า
อ่ามาฮอดนี่แล้วท่านผู้ชมเอ้ยเห็นก็อยากเห็นหม้องใดก็งามเห็นบ่อนใดก็ ดีเห็นบ่อนใดก็อ่อนซ้อนท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ โอ้
มันถ่ายไปก็สิยืดสิยาวนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ยังยาวแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ โอ้
สำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละถ้ามากะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะบอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อ
อ้าว อ้าวว่ากันไป
เออสำหรับคลิปนี้ก็สลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสบายดีบ่าวโบ
สวัสดีครับผมสบายดีสวัสดีครับ
ครับผม